สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ DriveRush TV ช่องที่พาคุณไปสัมผัสโลกแห่งยนตรกรรมสุดล้ำที่เต็มไปด้วยความเร้าใจและน่าติดตามที่สุดในตอนนี้ ถ้าคุณชอบรถยนต์ชอบเทคโนโลยีชอบความเร็วและอยากรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับรถใหม่ก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DriveRush TV ของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตสุดมันของวงการยานยนต์ และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจอกับรถที่ทุกสายตากำลังจับจ้อง หนึ่งในรุ่นที่มาแรงที่สุดของปี 2025 กับ BYD Sealion 5 รถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับ High-End ดีไซน์ที่ล้ำอนาคตและสมรรถนะที่ท้าทายทุกกฎของความเร็วและความหรูหรา นี่คือรถที่ไม่ได้สร้างมาแค่ให้ขับ แต่มันคือการสร้างประสบการณ์ใหม่ที่คุณจะไม่มีวันลืมทันทีที่คุณเห็น BYD Sealion 5 ครั้งแรกคุณจะสะดุดตากับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและโค้งเว้าอย่างมีชั้นเชิง กระจังหน้าแบบปิดเต็มตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้าทันสมัย ไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่ตอบสนองได้อย่างชาญฉลาดในทุกสภาพแสง ล้ออัลลอยดีไซน์ล้ำที่ไม่เพียงแต่สวย แต่ยังช่วยลดแรงต้านอากาศให้วิ่งได้อย่างไหลลื่น จากภายนอกที่ดูสปอร์ตและหรูหรา เราจะพาคุณก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในยานอวกาศด้วยหน้าจอหมุนได้ขนาด 15.6 นิ้วที่ควบคุมทุกอย่างได้ด้วยปลายนิ้ว ระบบ D-Link จาก BYD ที่เชื่อมต่อทุกการใช้งานในชีวิตประจำวัน ทั้งนำทางเพลงแอปต่างๆ รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดจนแทบจะอ่านใจคุณได้เบาะหนังระดับพรีเมียม ปรับได้ด้วยไฟฟ้าทั้งด้านหน้าและหลัง พร้อมฟังก์ชันอุ่นและระบายอากาศในตัว ระบบเสียงระดับ High-End ที่มาพร้อมระบบตัดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้คุณเหมือนอยู่ในโลกส่วนตัวตลอดเส้นทาง และเมื่อมองขึ้นไปข้างบนคุณจะได้เห็นหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่กว้างสุดสายตา ช่วยเพิ่มความรู้สึกโล่งโปร่งและหรูหราในแบบที่ไม่มีรถรุ่นไหนเทียบได้มาดูด้านสมรรถนะกันบ้าง BYD Sealion 5 ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุดกว่า 530 แรงม้า อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ในเวลาไม่ถึง 4 วินาทีพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะที่สามารถกระจายแรงบิดตามสภาพถนนได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะขึ้นเขาลุยฝนหรือเข้าโค้งแรงๆ ก็มั่นใจได้ทุกการขับขี่ด้วย Blade แบตเตอรี่ล้ำสมัยจาก BYD ที่ได้รับการขนานนามว่าปลอดภัยที่สุดในโลกในตอนนี้ Sealion 5 สามารถวิ่งได้ไกลถึง 650 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง และรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถเติมไฟได้ถึง 80% ภายใน 30 นาทีเท่านั้นไม่ว่าจะขับไปทำงานทุกวันหรือออกทริปต่างจังหวัดก็ไม่มีปัญหานอกจากพลังและความเร็ว สิ่งที่ทำให้ Sealion 5 แตกต่างคือระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติระดับสูง ที่มีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยเปลี่ยนเลน ระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบจอดอัตโนมัติ รวมถึงกล้องรอบคันแบบ 360 องศาที่ช่วยให้คุณจอดรถได้แม้ในที่แคบแบบสุดๆ และยังมีระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ที่ทำให้รถของคุณฉลาดขึ้นตลอดเวลาเหมือนมือถือ โดยไม่ต้องไปศูนย์บริการ Sealion 5 ยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฮมของคุณ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย และมีระบบเรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับ เพื่อปรับการตั้งค่าต่างๆ ให้เข้ากับสไตล์การขับของคุณแบบอัตโนมัติ เรื่องราคา BYD ทำให้เราทุกคนต้องตกใจเพราะด้วยเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ราคาของ Sealion 5 ยังคงอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ เหมาะกับผู้ใช้ทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ใครที่มองหารถครอบครัวไฟฟ้าที่ครบเครื่อง ต้องบอกเลยว่า BYD Sealion 5 คือคำตอบที่ดีที่สุดในเวลานี้ตลอด 5 ชั่วโมง ต่อจากนี้ DriveRush TV จะพาคุณไปทดสอบ Sealion 5 แบบจัดเต็มทั้งในเมืองนอกเมืองขึ้นเขาลงห้วยวิ่งทางไกลจอดในที่แคบใช้งานในชีวิตจริงพร้อมพูดคุยกับผู้ใช้งานจริงทั้งในไทยและต่างประเทศ เพื่อให้คุณได้เห็นภาพว่าการใช้ชีวิตกับรถคันนี้เป็นอย่างไรพบกับรีวิวเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Tesla Model Y Hyundai Ioniq 5 และ MG Marvel R ว่า Sealion 5 ดีกว่าในจุดไหน และยังมีช่วงวิเคราะห์เชิงลึกด้านเทคนิคกับผู้เชี่ยวชาญด้าน EV จากทีม DriveRush ที่จะเจาะลึกเรื่องระบบไฟฟ้าการจัดการพลังงาน ความทนทานของแบตเตอรี่ การซ่อมบำรุง และโอกาสในการเป็นเจ้าของรถไฟฟ้าระดับโลกในราคาที่คุ้มค่าที่สุด ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DriveRush TV ของเราไว้ด้วยนะครับ เราจะมีวิดีโอใหม่ๆ รถใหม่ๆ และเทคโนโลยีล้ำๆมาอัปเดตให้คุณทุกสัปดาห์แล้ว ตอนนี้ไปลุยกับรีวิว BYD Sealion 5 เต็มรูปแบบกันเลย